ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพวกผมลิกคุงอีกครั้ง วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน Terraria อีกรอบหนึ่ง วันนี้ก็จะมาทำภารกิจหลักของวันนี้ภารกิจหลักของวันนี้เลยก็คือ การไปที่ biome Crimson ใช่การเข้าไปด้านล่างของ biome Crimson ตรงนี้ ซึ่งบอกเลยว่าผมสำรวจไม่ค่อยจะทั่วถึงอะไรอย่างน้อยก็คือกินยากาเวนตี้แล้วขึ้นไปด้านบนเกาะนี้ได้แล้ว แล้วก็เจอถ้ำแมงมุม เจอถ้ำแมงมุมแล้ว แล้วก็จะไปถึงนรกแล้วด้วย ถึงนรกแล้วแหละ แต่ไม่ไปต่อเพราะไม่มี obsidian skin โอเค quest หลักของวันนี้เลยก็คือการไปที่ดินแดน Crimson แล้วก็ สู้กับบอสสักตัวหนึ่ง คือผมเตรียมบอสไว้แล้วแหละ สู้กับพวก Eye of Cthulhu กับ Brain of Cthulhu เลยเลือกอยู่สองอย่าง ถ้าเกิดไปสู้ในแดน Crimson ไม่ไหว แล้วก็กลับมาแล้วก็รอมืดแล้วก็มาสู้กับ Eye of Cthulhu ที่ผมสร้างแพลตฟอร์มไว้แล้ว งั้นก็นอนเลยดีกว่า งั้นก็ตัดไปตอนที่เช้าเลยแล้วกัน ประมาณนี้ก็น่าจะเช้าแล้วไปเลย ประมาณนี้ก็น่าจะเช้าแล้วล่ะ มี flare gun มีลมที่โอ้โห โคตรจะแรง แล้วก็ลูกตุ้มที่เป็นอาวุธหลักของตอนนี้ ใช่ผมก็ไปลุยลืมพูดเลย ว่าผมไปฝั่งทางซ้ายมาจนสุดเลย นี่ แล้วก็เจอ NPC Anchor NPC Anchor นอนอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็เลยสร้างบ้านให้เขาเลย เดี๋ยว insert ภาพตอนเจอ Anchor เลยแล้วกัน บอกเลย โอ้โห โคตรลำบากกว่าจะข้ามไปถึงฝั่งนี้ได้ โอ้ยสลาม ไม่พร้อมลุย Crimson มากแต่เราก็จะไป ไม่พร้อมสัตว์เลย ไม่พร้อมอ่ะ แต่อยากก็จะไป ก็มันคือการผจญภัยนี่หว่าเกมนี้ เกมที่เกมแห่งการผจญภัยอะแก โอ้โห Face Demon ใช่ปะจำชื่อผิด Face Monster แล้วก็ได้สลิงพูดถึง grappling hook แบบใหม่นี่ grappling hook แบบใยมุมเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน แล้วก็หัวใจ240แล้ว ใช่หัวใจ240แล้วอึดขึ้นมาเป็นอย่างมากจากการผจญภัยด้านล่างที่ไม่ได้อัดไว้ เพราะเป็นการเล่นนอกรอบ เลยลืมตัวไปหน่อย ก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้อัดพวก footage สนุกสนุกไว้ และคลิปกูกระตุกจะเลยเนี่ย คอมกูเป็นไรเนี่ย ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงเบาหรือภาพกระตุกก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าคอมมันเป็นอะไรของมันไม่รู้ช่วงนี้ ที่อาจไปว่าเพราะกลัวไม่มีคลิปลง เอาละตัวฉัน โอเค เราต้องลงมาด้านล่างนี้หวังว่าคงจะมีดันอยู่นะ หวังว่าด้านล่างนี้คงจะมีดันเจียน ลืมพูดไปเลยว่าผมมี ลืมชื่อว่าอะไรวะ Magic Mirror บอกเลยเปลืองลูกธนูสัตว์แต่กูก็จะใช้อยู่ดี ไม่เปลืองแต่กูจะใช้ พูดเปลืองแต่ก็ใช้ เจอแล้ว แต่ว่าเป้าหมายวันนี้เราไม่ได้มา จัดการพวกนี้เรามาหาหัวใจมัน เพราะว่าเราต้องการสิ่งที่เรียกว่ากัน เราต้องการปืน เกือบไปแล้ว เจออยู่ตัวนึง อันนี้อะไร วันนี้ขอสัก เดี๋ยว จับไปซื้อไว้เยอะซื้อมาเยอะ ซื้อพวกนี้มาเยอะ ไม่โดนเลย เอาอะไรออกเดี๋ยวว่าเอานี่แล้วกัน แล้วก็ใช้เป็น sticky bomb ชึบชึบ ให้แมงมุมมันทำอะไรของมันไปช่างมัน อุ้ยเชี่ยมันติด เอาเป็นว่าโยนไปเลยแล้วกัน หัวใจหนึ่งดวงของแกเป็นของฉันแล้ว แล้วก็ได้ปืนกับกระสุนมาแล้ว เอาอะไรออกอะไรออกเอาสตาร์ออกก่อน แล้วก็กลับบ้าน โอเคกลับก่อนเอาเคลียร์ของให้ตัวก่อน Arms Dealer ต้องมาแล้วล่ะ เรามีปืนกับกระสุนแล้วนี่ The Undertaker <laughs> The Undertaker ชื่อเหมือนนักมวยปั้มเลย เนี่ย Arms Dealer มาละ Arms Dealer Arms Dealer ต้องออกสำเนียงด้วย แล้วนายอยู่ไหน ฮัลโหล Arms Dealer นายอยู่บ้านไหน What the มึงขึ้นไปทำไมเนี่ย มึงขึ้นไปทำไม ชึบ ไม่ค่อยพร้อมแต่เราก็จะสู้เว้ย เพราะว่าเกมไม่ดำเนินเนื้อเรื่องไม่เดินเลย เนื้อเรื่องไม่เดินเลย มันได้มันเราต้องสู้จริงเลย มียาอะไรบ้างวะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสู้บอสเสร็จเราค่อยไปเช็ค โอ้เดี๋ยว เน่ <laughs> บินอยู่เลยนะเราอ่ะเหมือนรู้ว่าเราต้องไม่ได้สู้กัน มันมาแล้วลูกมันมาแล้ว เดี๋ยวลูกมันมาก่อนเลยสองตัว เหมือนรู้งาน เดี๋ยวดิยังไม่สปอร์ตเลยลูกมาเยอะมาก ขอเคลียร์ลูกมันก่อน แค่ลูกมันก็จะตายแล้วโอ้โห ไปช่างมันเถอะ โอ้เชือดกระตุก โอ้โหลูกมันเยอะมาก เล็งที่ตัวแม่มันเล็งที่ตัวแม่ โอเคมันสปอนลูกนี่หว่ามันสปอนลูกกูก็ว่าอยู่ เออจะตายอยู่ อันเดอร์เทเกอร์ ยิงลูกมันถูกจังหวะจังวะ อย่าเพิ่งสปอนตอนนี้ กูจะตายลูกมาแล้ว อย่าพึ่ง กูเชื่อว่ามาทางนี้เลย stage แรกเป็นการเสกลูกซึ่งผมเกลียดลูกมันมาก กูจะเคลียร์บอสเพราะกูจะเคลียร์บอสได้เพราะ star จริงเหรอเนี่ย อือหือไม่ไหวจริงวะวิ่งไม่เร็วพอ